สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนแลงๆ ครับผม มาพ้อกันมื้อนี้ก็มาเฮ็ดกับข้าวครับผม ขอพากย์เสียงก่อนนิดนึงครับผม เพราะว่ามีเสียงรบกวนครับ ก็กำลังรวนหมูสามชั้นครับผม สิไปก้อยใส่บักม่วงเนาะ อันบางไหนหั่นเฮ็ดต้มไก่สุกแล้วครับผม พอดีมีเสียงแทรกก็ได้แต่ตัดทิ้งครับ ลงวิดีโออีกรอบหนึ่งครับนี่ เดี๋ยวลงใหม่เนาะ เสียดายครับ ก็เฮ็ดกับข้าวไปนำครับ เดี๋ยวก็สิสุกแล้วครับ เดี๋ยวสิย่างไส้กรอกต่อเนาะ ครับผม ตอนนี้ก็ย่างลูกชิ้นแล้วเนาะ ไส้กรอกอีสาน ลูกชิ้นเนาะ เอิ้นไส้กรอก ไส้กรอกครับ ก็เสียบนะครับ เสียบให้แตกเนาะ ไส้กรอกอีสานเฮาก็ได้ ก็จุดต่อไฟตอนนั้นตอนนี้มาครับ หาอันนี้มา อิหยังเนาะ เพิ่นเอิ้นหยังเกาะ เกียงครับ ว่าสิตักขี้เถ้าขึ้นมาใส่แหน่ก็บ่เห็นครับ เดี๋ยวก็นี่นะครับ เฮ็ดกินไปเรื่อยๆ ครับผม ก็เอาไฟห่างๆ ก่อนครับ ถ้ามันร้อนแฮงก็เอา เดี๋ยวเอาอย่างอื่นขึ้นข้างครับ ตอนนี้ก็คือเป็นเตา เอาขาเตาหม้อดินครับ หม้อจุ่ม หม้ออิหยังเกาะ หม้อแจ่วฮ้อนครับ มันก็สูงขึ้นมาอีกประมาณสัก 3-4 เซนครับผม <laughs> เล่นแบบสูงนะครับผม เล่นแบบเอาหัวเตาแก๊สครับผม <laughs> เจอบ่ว่าตอนแรกว่าสิตัด สิตัด สิตัดหลายเทื่อ ตัดวงขอบล่างนี่ออกครับ มันเต็มเตาเนาะ ตัดออกสัก 3 เซนก็สิพอดีครับผม อ่ะ ช่างมันครับ ปล่อยไปครับ ย่างควันไปนี่แหละครับผม หั้นก็เอา <laughs> ไอ้หยังเกาะเพิ่น ไอ้ย่างเตาแก๊สเนาะ เอาเตาแก๊สมาใส่ บาดนี้ก็เอาเตาอันนี้มาใส่คือเก่าครับผม ถ่านเริ่มที่อันนี้แล้วครับ ก็ย่างเนาะ ย่างอ่อนๆ นะครับ ตรงนี้ครับ ไฟลุกแล้ว นั่นแล้วหยังครับ เรื่อยๆ ครับ กลับไปเย็นๆ ใจเย็นๆ ครับผม ครับ ขึ้นมาบ้านแป๊บเดียวครับผม น้ำเมี่ยมเลย <laughs> เอ้า กะซ่างมันเนาะ กะไฟกะบ่แฮงนะครับ แต่ว่า นี่แหละครับ ย่างไส้กรอกมันก็จั่งซี้ครับ ทอดกะแตกครับผม อบก็ไปที่ตู้อบหัวฮ้อนมาจ้ะครับ สิซื้อรอบหน้านี่ เอามาตั้งเต็มหนึ่งครับ ใส่ถุงดำมันไว้ครับ คันบ่ใส่ถุงดำไว้เนี่ย แมงสาบครับเข้าไปอยู่ ก็เดี๋ยวก็ย่างไส้กรอกอีสานเข้าไปเรื่อยๆ ครับผม นึกเอาครับผม เดือดติ๊งๆ ครับ เดี๋ยวไฟบ่ลุกครับ แต่ว่าคือควันเนาะ สารก่อมะเร็ง มันแซ่บครับผมมักกินแบบนี้เนาะ รู้ว่าบ่ดีต่อสุขภาพอยู่ก็ว่าแซ่บครับเฮ็ดแหนมเฮ็ดส้ม เดี๋ยวว่าจักมื้อเดี๋ยวพาเฮ็ดส้มต่อนสู่กินครับจักก่อน ย่างไส้กรอก ไส้กรอกบ้านเราครับไส้กรอกอีสาน32ข้อครับ130ก็ มื้ออื่นก็สิไปซื้อของไหว้ครับผมตอนแรกก็บ่อันนี้ดอกครับพอดีมีงานเข้ามาก่อนตรุษจีนเนาะแล้วมันซื้อบ่มีเชื้อสายจีนนะครับก็อยากไหว้ครับไหว้แม่ย่านางไหว้ปู่ช้างไหว้ บรรพบุรุษแหน่ไหว้พระที่บ้านแหน่เนาะ แม่ย่านางในรถก็พอดีก็เลยว่ามื้ออื่นลูกสาว คนใหญ่ครับน้องเค้กสิหยุดเรียนครับ ก็เลยว่าสิพาเพิ่นไปต่อทะเบียนรถไว้ครับประมาณ23ครับก็เบิด23มีนาเนาะ ต่อทิ้งไปก่อนครับเดี๋ยวเพิ่นไปโรงเรียนก็บ่ได้ใช้รถนำเพิ่นแล้วก็ยกให้เพิ่นไปเลยครับซื้อมาจากปู่เลิศครับผม ผู้ใดเป็น FC ปู่เลิศก็การันตีไปได้เด้อครับปู่เลิศ เพราะว่าบางเทื่ออย่างป๋าหนวดเนาะป๋าหนวดพากินบ่ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาคอมเมนต์ก็ได้ครับผมก็บางเทื่อก็บ่ได้คอมเมนต์นะครับเด้อบางใดช่วงใดเฮ็ดงานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เป็นยากแหน่พี่ตั๊กเนาะครับเนาะพี่ตั๊กก็บ่ได้ค่อยคอมเมนต์ครับ คุณนาฏเอยคุณอั๋นเอย พี่จัน พี่คนจันเอยหลายๆคนครับม้าสมพวกนี้ครับ หลายๆเนาะก็สิรวมๆกันครับผมอาจสิเอ่ยชื่อบ่ได้หลายคนครับเพราะว่า ก็ผู้ใดขึ้นเด้งขึ้นมาในหน้าไอ้ที่เราเป็น FC เนาะ FC ต่อกันเนาะก็ยูทูบเบอร์นำกันก็ ฝากบอกไปก่อนครับผมเนาะ ที่บ่ได้คอมเมนต์ก็เข้าไปเบิ่งครับเข้าไปกดไลก์เข้าไปเบิ่งให้อยู่ครับผมเวลาว่างก็เข้าไปเบิ่งแต่ละคนแต่ละคนครับผม อาจสิกดไลก์กดคอมเมนต์แหน่ช้าแหน่นิดหนึ่งก็ ขอโทษขออภัยครับผมก็ยังเป็น FC กันคือเก่าก็เบิ่งเรื่องราวติดตามกันไปผู้ใดแหน่ คุณจ๋าแหน่โน่นนี่นั่นเนาะ แล้วผมก็มาชิมลูกชิ้น ไส้กรอกกับลูกชิ้นเอิ้นแต่ลูกชิ้นเนาะลูกนี้ก่อนครับ ว่าสิบ่ได้ถ่ายเห็นครับผมอยู่หน้าจอหน้ากล้องเดี๋ยวลองกลับกล้องมันครับเนาะว่าสิได้บ่ อ๋อถ่ายรูป มาครับผมกินข้าวแลงนำกันครับผมมี ไส้กรอกอีสานย่างครับต้มไก่ครับอาจสิเละนิดนึงกับก้อย หมูสามชั้นใส่บักม่วงครับผมจะมีผักกับมีข้าวนี่นะครับ
อ่ะ
สวัสดีค่ะสิ
สวัสดีค่ะ
แม่บ้านครับผมแม่ไข่ไหลผมหลายสีแล้วครับผมก็เอาโซลงไปเลยเลือกเอา เค็มกริบเลย แซ่บเสย มันไม่เปรี้ยว
โอ้โห
ไส้กรอกกับบ่เปรี้ยวบ่ส้ม แต่ว่าต้ม กำลังดีครับ มันก็ เปรี้ยวปะ
ข้าวกรอบอร่อย
ฮะ
ข้าวกรอบอร่อย
ไม่เปรี้ยว
ข้าวเปรี้ยว
เอาไว้ข้างนอก
มันก็เปรี้ยวอยู่
อะไรน้ำ อันนี้อ่ะ มันเมนูเปรี้ยวๆทั้งนั้นเลย ก้อยหมูสามชั้นใส่มะม่วงครับ น้ำมันล้วนผักก็เหี่ยวเหี่ยว มาพูดพุ่น ส้มเปรี้ยวบ่ นะ กินโลด มาครับกินข้าวแลงกันเด้อครับเด้อ ครับผมกับตอนนี้ก็อิ่มแล้วครับผม กลับบ้านเนาะกระดูกของเก็บเพลงกันครับ กลับบ้านก็อิ่มนะครับ ขึ้นจากแต่ลูกสาวก็เข้าห้องแล้วเดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวสำหรับแล้วก็สิอาบน้ำนอนครับผมพักผ่อนเนาะ มื้ออื่นมีภารกิจหลายอย่างอยู่ครับ โอ้ยขออภัย ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ EP นี้ครับ จบไปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังแรงใจในเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ได้เนาะช่องน้อยๆก็สิมีตัวตนอยู่ครับ ครับผมก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็ โชคดีราตรีสวัสดิ์ครับผมพ้อกันคลิปอื่นเนาะต่อไปครับผมสวัสดีครับ